มารีวิวผ้าเบรกกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Daihatsu ค่ะ DAIHATSU MIRA นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกรดเมทัลลิก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ โอเค โอเคนะคะ ก็จะเป็นเกรดเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้ จะใช้ได้นานนะคะ ใช้กันยาวๆไปเลย จะมีรู3รูนะคะ ตรงกลางนี้จะเป็นรูเล็ก รูเล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ กว่าเขาเลย สองข้างนี้ เดี๋ยวดูวัดรูให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ พยายามให้7 มิลนะคะ ประมาณ 7 มิลค่ะ วัดได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ข้างใน 7-8 มิลประมาณนี้นะคะ แต่รูเล็กนี่น่าจะประมาณสัก 6 มิล 5-6 มิลนะคะ ประมาณนั้น วัดให้คร่าวๆได้นะคะ ส่วนความยาวนี่นะคะ หน้าตาเขาดูชัดๆนะ อันนี้เห็นชัดแล้วเนาะ อย่างนี้เนาะ โอเค นี่ค่ะ โอเค แล้วก็กลับดูอีกด้านหนึ่ง โอเค ฟังเลยนะคะ เดี๋ยว ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้นสำหรับ 2 ข้าง ข้างละ 2 ชิ้นค่ะ ความยาวนะคะ ความยาวอยู่ที่ 78.5 มิลนะคะ แล้วก็ ส่วนนี้นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ 58.5 มิลค่ะ ระยะห่างของรู รูในชิดในเลยนะคะ ตัวขอบในเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูชัดๆนะ อยู่ที่ ประมาณ 56 มิลนะคะ โอเค ชัดเจนเนาะ ได้หน้าตาแล้วก็ได้ขนาดไปแล้วก็โอเคแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้แม่นยำแล้วนะคะ ตัวอย่างสำคัญเลยค่ะ